สวัสดีค่ะ นางสาวพรหมพร ขามกิ่ง ม.6/2 เลขที่ 18 วันนี้จะมาทำข้อสอบลำดับเลขาคณิตนะคะ ข้อ 1 นะคะ ลำดับลบ24ลบ15ลบ6 3 12 21จุดจุดจุดแล้วก็ 1776 นะคะ มีกี่พจน์ วิธีทำนะคะ เขียนสูตรจากสูตรนะคะ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d เรามาดูกันว่า ตัว an เนี่ยเท่าไหร่นะคะ an ก็คือ ลำดับสุดท้ายนะคะ คือ 1776 a 1ก็คือพจน์แรกนะคะ เท่ากับลบ24แล้วก็ d นะคะ หาได้จาก พจน์ใกล้เคียงนะคะ พจน์หลังลบพจน์หน้า ในที่นี้จะเอา เลข 12 นะคะ ลบ3เท่ากับ 9แทนในสูตร ลบ24บวก n ยังไม่รู้นะคะ บวกคูณเข้านะคะ บวกลบให้เรียบร้อย ย้ายข้างนะคะ หารนะคะ หา n n เท่ากับ201นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ201ค่ะ ข้อ2นะคะ ถ้าพจน์ที่4และพจน์ที่7ของลำดับเลขาคณิตเป็น54และ1458ตามลำดับ แล้วพจน์แรกเท่ากับเท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะ หาอัตราส่วนร่วมก่อน ในที่นี้นะคะเราไม่มีพจน์อื่นๆนะคะ เราก็เลยต้องหา r จากพจน์ที่4แล้วก็พจน์ที่7นะคะ ที่เขาให้มา
ไม่อร่อย ไม่มี
งั้น r นะคะ เท่ากับ3ต่อไปนะคะ หา a1 จากสูตร an เท่ากับ a1 r n ลบ1เท่ากับ เราจะใช้พจน์ที่4นะคะ เป็นตัวตั้งในการหา a1 ดังนั้น an ก็คือ54 a1 ก็คือกำลังหานะคะ r ก็เท่ากับ3แล้วก็พจน์ n ก็คือ4แล้วก็ลบ1ลบนะคะ3กับ1 3 a1 เท่ากับ54หารด้วย3กำลัง3เท่ากับ27เท่ากับ2นะคะ ดังนั้น พจน์แรกนะคะ a1 เท่ากับ 2 นั่นเอง ข้อ 3 นะคะ ผลบวกของเลขอนุกรมเลขาคณิต 1 บวกลบ2บวก4บวกลบ8บวกจุดจุดจุดบวก256 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ข้อแรกหาอัตราส่วน ร่วมก่อนนะคะ ก็คือ r
นี่ ว่ากลับมานอนไปกันเถอะ
r เท่ากับ หลังหารหน้านะคะ เท่ากับลบ2หาร1เท่ากับลบ2แล้วก็ ใช้สูตรนะคะ xn เท่ากับ a1 ลบ an r นะคะ ส่วนด้วย1ลบ r ในที่นี้นะคะ an เท่ากับ256 a1 เท่ากับ1นะคะ แล้วก็แทน
หาคนดูหรือเปล่า พรุ่งนี้ถ้าเขาจะเป็นแฟนไม่รู้ไหม แต่ไม่แล้ว
256 คูณ2 2
แฟนกู
10 11
แม่เคยคุยกับแมวพี่แซม นิสัยเขาเป็นยังไง
ดังนั้นนะคะ
หึ
ผลบวกเลขอนุกรม เท่ากับ171ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ในสวนป่าแห่งหนึ่ง เจ้าของปลูกต้นยูคาลิปตัสแถวดังนี้ แถวแรก 12 ต้น แถวที่ 2 14 ต้น แถวที่ 3 16 ต้น โดยปลูกเช่นนี้ตามลำดับเลขคณิตนะคะ ถ้าเจ้าของปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้ทั้งหมด 15 แถว จะมีต้นยูคาลิปตัสในสวนป่านี้ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ จากโจทย์บอกมานะคะ แถวแรกก็คือ A1
มันจะไปไหน
แถวที่ 2 ก็คือ A2 แถวที่ 3 ก็คือ A3 นะคะ อย่างแรกเราต้องหา a 15ก่อน d นะคะ หา d หา d ก็คือเอา a 2ลบ a 1ใช้สูตรนะคะ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d a 15เท่ากับ a 1ก็คือ12บวก n ก็คือ15ลบ1 d ก็คือ2นะคะ เท่ากับ12บวก14คูณ2เท่ากับ12บวก28เท่ากับ40แล้วก็หาจำนวนทั้งหมดจากสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2 a 1บวก a 2นะคะ Sn ก็คือทั้งหมด15แถว ก็คือ s 15 n ก็คือ15หาร2 a 1ก็คือ12 a 2ก็คือ ไม่ใช่ a 2ค่ะ an เขียนผิด an ก็คือ40เท่ากับ15หาร2เท่ากับ 7.5เท่ากับ52
แม่
52คูณ 7.5 10ทด1 25 26 4ทด1 35เป็น36ตอบ 3,900 นะคะ ลืมใส่จุด จุด ได้ตอบ 390 ข้อ 5 นะคะ นายยอดตั้งใจปั่นจักรยานทุกวันเป็นเวลา 49 วัน โดยให้ได้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เพิ่มเป็น 2 เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ ถ้าสัปดาห์แรก เขาปั่นได้ระยะทาง 20 กิโลเมตร แล้วสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เขาจะปั่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ โจทย์นะคะ 49 วันเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นสัปดาห์นะคะ โดยสัปดาห์หนึ่งมี 7 วันก็คือ 49 หาร 7 เท่ากับ 7 สัปดาห์นะคะ แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 7 นะคะ 7 สัปดาห์ แล้วก็สัปดาห์แรกก็คือ A1 นะคะ เท่ากับ 20 ดังนั้น สัปดาห์ที่ 2 เนี่ย เขาบอกว่าเพิ่มเป็น 2 เท่า ดังนั้น สัปดาห์ที่ 2 ก็คือ 2 คูณกับ 20 นี่คือ A2 แล้วก็ผลต่างนะคะ ก็คือ 2 เท่า ก็คือเลข 2 นั่นเอง วิธีทำ จากสูตรนะคะ an เท่ากับ a1 r n ลบ 1 ทั้งหมด 7 สัปดาห์ก็คือ a7 นะคะ เท่ากับ a1 ก็คือ 20 r ก็คือ 2 n ก็คือ 7 ลบ 1 a7 เท่ากับ 20 คูณกับ 2 กำลัง 6 2 กำลัง 6 ก็คือ 32 คูณ 2 64 20 คูณกับ 64 2 4 8 2 6 12 A7 เท่ากับ 1,280 ดังนั้นนะคะ เขาปั่นได้ระยะทาง 1,280 ในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ข้อ 6 นะคะ ถ้า a 1 a 2 a 3 a จุดๆไปถึง a 12เป็นลำดับเลขาคณิต ซึ่งมีอัตราส่วนร่วมเท่ากับรูท2นะคะ และ a 1บวก a 2 a บวก a 3บวกจุดๆบวก a 12เท่ากับ63แล้ว a 1บวก a 2บวก a 3บวกจุดๆบวก a 10มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะ เมื่อ a 1บวก a 2บวก a 3บวกจุดๆบวก a 12เท่ากับ63นะคะ แล้วก็จะใช้สูตร ลองทำแทนในสูตร ก็คือ sn เท่ากับ a 1 1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r นะคะ แล้วก็แทนก็คือ s 12เท่ากับ a 1 1ลบรูท2กำลัง12นะคะ หารด้วย1ลบรูท2เท่ากับ63 a 1 1ลบ2ส่วน1ส่วน2กำลัง12 63หารด้วย1ลบรูท2ตัดตัด ยกกำลัง6 a 1 1ลบ2กำลัง6เท่ากับ63ส่วนด้วย1ลบรูท2ก็เป็น a 1 1ลบ64หาร1ลบรูท2 63 a 1ลบ63เท่ากับ63 1ลบรูท2 a 1เท่ากับลบ1ลบรูท2เท่ากับลบ1บวกรูท2 แล้วก็หา a 10นะคะ หา s 10 s 10เท่ากับ a 1เอ้ย ขึ้นไปข้างบนไหม a 1วงเล็บ1ลบ r กำลัง10หารด้วย1ลบ r เท่ากับรูท2ลบ1วงเล็บ1ลบรูท2กำลัง10หารด้วย1ลบรูท2เท่ากับ ตีดตีด1ลบรูท2 10เท่ากับ เอ๊ะ ต้องใส่ลบด้วย ก็ย้ายเป็น2 1ส่วน2 10ลบ1เท่ากับ2กำลัง5ลบ1 30เท่ากับ31ดังนั้น s 10เท่ากับ31